สวัสดีผู้เล่น Valorant ทุกท่าน เราไปหาเพื่อนใหม่กันดีกว่า
สวัสดีผู้เล่น Valorant ทุกท่าน
สวัสดีค่ะ เอพิวนะคะ กระต่ายต่างดาวจากบ้านวิทเปียนะคะ
คุณชาน่าเลเวลหนึ่งเหรอคะเนี่ย
สวัสดีค่ะ ลาเนียนะคะ สภานักเรียนค่ายวีโทเปียมาแล้วค่ะ
เย้
สวัสดีนะครับ นี่นายุตะจากบ้านวีโทเปียนะครับ ถ้าตัวที่ฝึกเล่นอยู่ตอนนี้ เค โอ ครับ คืนชีพได้
โอ้
ชุบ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 
สวัสดีครับเซนอนวีโทเปียครับผมจากบ้านวีโทเปียนะครับ
เย้มีคนบอกว่าไม่ต้องห่วงชาน่าชาน่าจะขัดแข้งขัดขาทุกคนเองอะ
เกมนี้ยิงเพื่อนไม่ได้นะ
ใช่
อย่าลืมคอนเซ็ปต์ของเกมนี้นะฮะ
คือ
ไอร้อนนอนวัดครับผม
นี่เราเป็นเทเลทับบี้กันหรือเปล่าคะนี่คุณชาน่าเป็นพระอาทิตย์
ได้เวลาสนุกแล้วสิ
ดองโพอ่ะ
ทำไมอ่ะใครเป็นคนจะเป็นเอง
มีช่องแชทบอกว่าคุณชาน่ามีปัญหากับที่สูง ไม่ว่าจะเหวหรือหลุมล่ะคะ
เกมนี้ไม่มีเหวให้ตกใช่ไหมคะ
เฮ้ยแต่มีล่วงนะ โดน damage นะครับ ถ้าล่วงจากที่สูงมากพอ
ชาน่า
ด่านบลิส
โอ้ยเที่ยวทะเล
เราเรา warm ใช่ไหม warm warm
วอร์มวอร์ม
ใครปลาฮิวเพื่อนได้ครับ ใครเลือดน้อย
เอ๊ะ เอ๊ะ
ปลาใส่เพื่อนก็ฮิวเพื่อนอะไรเงี้ย
อ๋อแล้วก็ถ้าโดนศัตรูล่ะคะ
ไม่ฮะ
ศัตรู
ไม่อ๋อโอเค ไม่ไม่
โอ้โหแล้วเป็นลูกซองอ่ะ คิดดูดิ
ล้างล้างล้าง
อะไรมา
เฮ้ย
มันผิดที่ปืน
ผิดที่ปืนโทษปืน
โอ้โหโอเค ขอบคุณมากที่ได้ปืนนี้
ไม่ได้เล่นแล้ว
ดูดีมีอนาคตมากเลยค่ะ
เข้าจังอ่ะ
มาล้างจาน
What did
โอ้โหโดนสอย
อุ้ย โอ้โห อยู่นี่เลยเหรอ
อ้าวเลยอ้าวเลยยา
ย้ำอีกครั้งนะคะนี่คือการ warm เท่านั้นนะคะ
แค่ warm
เป็นการ warm เท่านั้น
อุ้ย ไม่เคยเล่น
ถือว่ามาเดินเที่ยวกันนะคะ
ได้เลยค่ะไปเที่ยวกัน
I can spy
เฮ้ย เหมือนอ่ะ
เก็บยังอ่ะเก็บยังอ่ะ
พี่ชนะยังไม่เก็บ
นี่เหรอ ไม่ใช่โอเค
บุกเลยบุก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 
ว้าว
สวยครับ
ยังไงเนี่ย
สวยครับสวยครับสวยครับ
เข้าหัวด้วยอะอย่างคมโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยเลือดมันลดนะ
ใช่พี่เลือดมันลด
เดี๋ยวนะ Phoenix มันฮิวเพื่อนแล้วเหรอ
ใช่พี่มันฮิวเพื่อนนี่ ผมผมล้อเล่น
เพิ่งเพิ่งรู้เมื่อกี้เลย
เฮ้ย
เราตอบอก fake news อ่ะ
เฮ้ยอยู่ตรงนั้น
ผมถึง
สุดยอด
หน้าผมเนี่ยแหละ หน้าผมเนี่ยแหละ
เอาไปลงพื้น เมื่อกี้นอยตอกลายเป็นแบบจิ้งจกไหมอะค่ะจิ้งจกย่าง
ไม่ทำเลยเลย
โอ้
จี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 เอ้ยอ่ะเดี๋ยวจีตายโอ้ตายแล้ว
ก็ไปละ
ว้าวสวยขึ้นมีกำลังใจ สามสิบเปอร์เซ็นต์
เยอะจาก
ยิงเลยเออ
แหน่แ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 น่
อ๋อเขานั่งยิง
ใช่ตรงนั้นเนี่ย
โอ้ตรงนั้นโอ้
โอ้โหหน้า
โอ้อยู่ตรงหน้าเลย
อะไรก็ใช้มีดเหรอ
เขาใช้มีด
เงียบมากเลยอะ
ว่าพี่ต้องหนู
ตรงนี้
โอ้ย
โอเคยังเป็น warm up อยู่ยังเป็น warm up อยู่
ใช่ใช่
เอาคิวจอยน่าจะเกาหลีเหมือนเคยได้ยินเสียงคิวจอยพูดภาษาเกาหลี
เออนีออนน่าฟิลิปปินส์ค่ะเซรามาแตง
เล่นตัวไหนต้องพูดภาษาตัวนั้นปะ
เฮ้ยอยากให้มีแบบคนไทยจังเลยทำไมพ่อ
พ่อทำไมพ่อเป็นคนไทย
ใส่ skin แล้วทรงพลังดิ
แล้วทรงพลัง
นี่
เอแน่ๆผมผมได้กินอยู่
นี่เขามีนีออนอ่ะเฮ้ยสวยเขาสไปดาว
ว้าวสวยจังเลยอ่ะ
อุ้ย
ตัดตุง
เออ
อุ้ยเออ
ตุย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 แล้วตุยอีกว้านี่สะบัดเสื้อเข้าดี
อุดตุ๊ดอุดโอ้โห
เกือบเกือบ
อ้าปืนอ้าปืน
สวยนะคะ
เจ็ด
อุ้ยพี่ชนะสวย
โอ้ต่อไปขอแปดเจ็ดมันนะแปดเจ็ด
เลขที่ออก
อ่ะงั้นให้นี้
ปืนใครเนี่ยมีมีลูกหมาด้วย
อันนี้ปืนปืนจากศพปืนจากศพ
ทำไมมันดูน่ากลัวจังอะพี่
นะชนะมีของมาฝาก
อุ้ย
แล้วเหรอ
ปืนจากศพ
ต่อไปนี้จะเป็นตัวอย่างที่ถูกต้องนะคะทุกคน
ใจ
พร้อมรับตัวอย่างที่ถูกต้องกันหรือยัง
โอ้โอ้
โอ้โหจังหวะ reload ซ้ายซ้ายซ้ายโอ้ยขวาเหรอโทษโทษพี่พี่โทษ
ขอหนึ่งขอหนึ่งยิงตดมัน
อุ้ยไม่โดน
ไปไป
ลุ้นเลยลุ้นเลย
ต่อไปสิบไปสิบสองค่ะ
อุ้ยสิบสองสิบเอ็ด
หรือเปล่า
อืมหกหกเจ็ดค่ะ
โอ้ยข้างหน้าข้างหน้า
โอ้โหย
สิบเอ็ดสิบสองจริงด้วย
สิบเอ็ดสิบสอง
ก็ได้นะผมชอบหน้าฮาวายเอียนมากๆเลยครับ
ชอบเหมือนกัน
ใครก็ได้
เออ
บนค่ะ
เออ
สีแดงสดมาก
เอาสีเขียวกลับมาให้ได้สักหนึ่งนะคะ โอ้ล้อมวงชาบูเลยนะคะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเล่นเครื่องบินบังคับแป๊บนึง
เขาไอ้นี่
อุ้ยโอ้โห
ไม่เป็นไรพี่ข้ามมาได้
ได้
เออ
แอบอยากเข้าห้องน้ำต้องกันไว้ก่อน
ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้าเฝ้ากันตรงนี้นะคะเฝ้า
ถ้าได้ยินตรง
ทุกคนล้อมไว้
ฉันจะรีบมา
ได้
ยืนเป็นอนุสาวรีย์เลย
ปุง
ปกป้องคุณชาน่า
ข้ามาอุ้ยอยู่รอดจริงด้วย
เฮ้ยย่า
โอ้ยดูตัวเอง
หน้าส้มกระจ่างใส
อุ้ย
เราปกป้องมาฮึชึบแล้วเขาก็กางวอลตรงนี้แล้วเราก็วิ่งออก
เขาปิดประตูก่อนนะ
อุ้ยลุกขึ้นมาเล่นอุ้ยพี่ชนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
ว้าว
ว้าเลเวลสองแล้ว
เย้
แดงล้วนเลยขอหน้าต้องมีเขียวบ้างแหละ
โชคดีมะม่วงน้ำปลาหวาน
หิวเลยอ่ะ
ลงไลฟ์ไปกินข้าวกินข้าว
ยังไม่ได้กินข้าวเลย
ไปแล้วนะ